หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเอนซิสฮาม ในจักรวรรดิโรมัน เงียบ สงบ จนกระทั่ง ชาวบ้านรีบวิ่งออกมาดู แล้วก็เจอก้อนหินดำไหม้เกรียม หนักกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม พวกเขาไม่รู้จักคำว่าอุกกาบาต เลยคิดว่ามันมาจากสวรรค์ ข่าวดังไปทั่วเมือง จนถึงหูจักรพรรดิแม็กซิมิเลียนที่หนึ่ง
ช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก
จักรพรรดิสั่งให้นำหินไปแขวนไว้ในโบสถ์เพื่อให้ชาวเมืองได้สักการะ ทุกวันนี้อุกกาบาตเอนซิสฮามยังถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์เมืองเดิม และถือว่าเป็นอุกกาบาตที่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สุดในยุโรป เรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่หินตกจากฟ้า แต่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบว่าโลกเราไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาล
วันนี้ในอดีต